สวัสดีค่ะ ทักทายสบายดีกันนะคะ วันนี้ก็ ช่วงเย็นช่วงเย็นเจอกันช่วงเย็น ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ ขอทุกคนมีความสุขนะคะ สดชื่นสมหวังร่ำรวย เฮงๆรวยๆปังๆ ยามเย็น ยามเย็นเอาวัวเข้าคอกเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ตอนนี้กำลังกินฟาง วันนี้เอาไปกินหญ้าอิ่มแล้ว ก็เลยเอามากินฟาง อ้าวมืด แจ้งละ กำลังกินฟางกันอยู่ค่ะ กำลังอิ่มน้ำสำราญกับฟางอยู่ ขอบคุณนะคะทุกท่าน ก็จะประมาณนี้นะ ชีวิตเกษตรกรเราทำนาเลี้ยงวัว ไก่ก็พอไก่เนาะ กินด้วยกันกินด้วยกันมาฝั่งนี้ กาแฟมาฝั่งนี้ก็ได้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่าน วันนี้ก็ พาชมชีวิต โอ้ยร้อนพี่น้องฝนไม่ตก ฟ้ามืด ถ้าฝนไม่ตก ข้าวก็กำลังงาม ข้าวก็จะขาดน้ำแล้ว สูบน้ำใส่บ่อยแล้วพี่น้อง เดี๋ยวให้ดูข้าว เราดำเอาไว้นะ กำลังงามเนี่ย น้ำก็จะแห้งแล้ว ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ ขอทุกคนมีความสุขนะคะ สดชื่นสมหวังร่ำรวยกันทุกคนทุกท่าน เฮงๆรวยๆปังๆค่ะ ตื่นเช้ามาก็ขอให้รับทรัพย์ก้อนโตนะคะ รับพลังงานบวกค่ะ พลังงานแห่งความมั่งคั่ง พลังงานแห่งความสมบูรณ์ พลังงานแห่งความร่ำรวยนะคะ ฟ้าเหมือนฝนจะตกแต่ไม่ตกพี่น้อง บ้านเจ๊ตุ่มแล้งนะ นาโคกไม่มีน้ำเลยพี่น้อง อันนี้นาเจ๊ตุ่มมีน้ำก็เพราะว่า เจ๊ตุ่มสูบมานะคะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณที่แวะมาให้กำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม โอ้ยหัวหยองแล้วพี่น้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ค่ะ บรรยากาศนะคะเจ๊ตุ่มก็จะประมาณนี้ ขอบคุณมากมายนะคะ เจ๊ตุ่มก็ ส่งงานส่งงานพี่น้องไม่มีอะไร ขอบคุณมากมาย ขอบคุณที่แวะมาให้กำลังใจ บ้านนาเราก็จะประมาณนี้นะ